สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เครื่องบิน ของกองการบินทหารเรือ กองเรือยุทธการ สำนักท้อนบ้านฉาง เรามาน้องพรและก็ครอบครัว วันนี้มาทีมใหญ่ นี่เห็นเสื้อเหลืองนี่เขาเป็นพนักงานรับจ้างปะเครื่องบินครับ ปะยางเครื่องบิน ลุงคนนี้รับจ้างปะยางเครื่องบิน พรเป็นไงใหญ่ไหม ฮะ ไหนลองไปเทียบกับล้อเครื่องบินดิ ไหนใหญ่ป่ะ ไหนดูน้องพรกับล้อเครื่องบินเป็นไง โอ้ยล้อเครื่องบินใหญ่กว่าน้องพรเยอะ ใหญ่ป่ะ ใหญ่ขนาดไหน โอ้ย สุดยอดสุดยอดอาไป ไปไปลำโน้นนี่ก็ให้ไปตามถนนมันก็เดินป่าราบไปเลย
มานี่
ไง ไหนเครื่องบินนี่เหรอ
เออบินใหญ่
อืม เอฟ สิบหก
บินหกร้อย
อืม อ่าไปไปไป ตัวนี้
อะไรอ่ะ
นี่เครื่องบินรุ่นแรก บินลำเลียง ทางน้ำ
น้ำ
อ่า ที่มีปีกใบพัดอยู่บนนี้คือเครื่องบินลำเลียง เครื่องบินทะเล
หาง นี่
นี่เครื่องบินไอพ่นเครื่องบินตรวจการทางทะเล
ทะเล
นี่สามลำเลย
นี่ก็ปีนขึ้นบน
อืม
ไหลขึ้น
อืม นี่พาน้องพรมาเที่ยวที่ไหนนะ พิพิธภัณฑ์
ขัน
เครื่องบิน
บิน
อืม นี่นี่นี่ วันนี้มาเที่ยว เที่ยวอะไรนะพร
สการ
หา
สการ
นิทรรศการเครื่องบิน
อืม ที่บินใหญ่
ใหญ่ไหม
โลก โลก
ใหญ่โลกเลย
อืม
หมอหรือเปล่า นี่อะไร ข้างหน้านี่อะไร เฮลิคอปเตอร์ เออ เครื่องบินปีกหมุน เฮ้ย ไม่ใช่ นั่นมันนก
ใช่ปีกปีก
อ๋อ ปีก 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 ไอ้นี่ ปีกหมุนอยู่นี่
บินบินอ่ะ
ดู ดู ดูนักบิน นักบินหญิงกำลังลง
เครื่องเยอะมาเลย
เออ บินวิว
อ๋อได้ที่ไหน
ไม่ไปเดินเร็วๆ
เดี๋ยว นี่มึงมาถ่ายทางนี้
ไปไปขึ้นไปหากล้อมโน่น
เดี๋ยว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 
โอ้โหย
ที่นั่นลูกสจวตอะนะ
อ๋อไอ้มินเนี่ยนเหรอมินเนี่ยนลูกของไอ้มินเนี่ยนเหรอมันชื่อสจวต
ดื้อจริงไงเนี่ย
แห้งแล้ว
อะไรนี่นี่ถ่ายตรงนี้นี่มี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ก้อมบ้าป่ะน่ะ
สวัสดีค่ะ
แอร์เหรอ สกูบินบินผ่านหน้าบ้านจะยิงแม่งให้ล่วงเลย แอร์หน้าตาปันนี้
ลงไม่ได้อ่ะ สะพัดมาทำอะไรวะ รถพ่อ
ทำไมยากจังเลย
พี่
ฮะ
รถพ่อมึงหมด พาลูกมาเล่นเครื่องบิน
เป็นไงพร นี่ฮอเฮลิคอปเตอร์ ของกองทัพเรือนะครับ ของฝูงบินสอง เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่สาม ตัวนี้ผลิตที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกัน เครื่องบินโจมตีแบบหนึ่ง ตัวนี้ผลิตสหรัฐอเมริกา เนี่ยครับเครื่องบินโจมตีแบบหนึ่ง ตัวนู้น สองหนึ่งศูนย์เก้าราชนาวีนั่น สองหนึ่งศูนย์เก้านี่ก็น่าจะเป็นเครื่องบินลำเลียง ทางทะเลเพราะปีกอยู่บน วันนี้เป็นเครื่องบินลำเลียงทางทะเล เนี่ยก็มีเครื่องบินลำเลียงทางทะเล เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินลำเลียงทางทะเล โน่นตามน้องพรให้ทัน เนี่ยพวกนี้ไม่เคยขึ้นเครื่องบินกันเลยดูดิ หน้าตา นี่ตัวนี้เป็นเครื่องบินสี่เครื่องยนต์นะครับ ผลิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเครื่องบินปราบเรือดำน้ำต้านสนามแม่เหล็กนะครับ ใช้ลำเลียงพลก็ได้นะครับ นะครับ เรามาเที่ยวกัน ก็พิพิธภัณฑ์ อันนี้บ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ที่เรามาเดินเที่ยวกันอยู่ ก็ใครว่างก็มาได้ครับผมสนุกแบบไหน ได้เห็นอะไรบ้าง
เห็นที่บินใหญ่
เครื่องบินใหญ่ ได้ขึ้นแบบเมื่อกี้ได้ขึ้นครับป่ะ
ขึ้น
เป็นไงเสียวป่ะ
เดี๋ยว
เคยขึ้นเครื่องบินไหม
เคย
เคยขึ้นที่ไหน ไปเชียงใหม่
เห็นใหม่
เออ ไปกับใคร
เยี่ยม
ไปกับโยม เออ เสียวไหมตอนนั้น
เสียว
เออ ตอนนั้น
ลงอ่ะลงลงขึ้น
ลงขึ้นเสียวหน่อย
ลง
แต่
แค่อ่ะ
ลงกระแทกหน่อย ตอนนั้นขึ้นอะไรสายการบินแอร์เอเชีย
แต่เสีย
สีอะไร
ขาว
สีขาวแดง
แดง
เออ เออ นี่ก็ได้พาน้องพรมาเที่ยวที่กองการบินทหารเรือพิพิธภัณฑ์กองการบินทหารเรือ ก็ร้อนไหม
ร้อน
เย็นสบาย
เย็น
อืม อ่า ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย กดไลค์กดแชร์
แล้วที่เส
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วย
แชร์ด้วย